สวัสดีครับแฟนเพจหลังเลนโปรดักชั่นนะครับ เที่ยงนี้นะครับ หลังจากเราตัด หลังจากเราทำงานกันเรียบร้อยนะครับเราก็จะเก็บผักมา สำหรับมื้อเที่ยงนะครับ
มันม้วนหนึ่งพันสามร้อย
ผักเราปลูกไว้เยอะนะครับส่วนใหญ่เป็นผักสลัด
แกเอาพลาสติกแรปเนี่ยแหละมาทำ
ผักชี
ไม่ใช่แกบอก
ผักกาดหอมต่างๆหัวหอม ผักที่ได้ในสวนนะครับเป็นผักปลอดสารพิษนะครับ ควบคุมการผลิตโดยพี่ชนนะครับพี่ชนสามขอรุ่นเท่าไหร่ครับ
สี่สิบเจ็ดครับ
พี่ชนสามขอรุ่นสี่สิบเจ็ดนะครับสามขอคืออะไรสามขอคือ เอ่ออบรมคนเกษตรขั้นเข้มข้นนะครับสำหรับใครที่สนใจอบรมก็ติดต่อได้ที่เพจ Facebook คนรักป่านะครับส่วนผมอดีตเคยทำงานที่คนรักป่านะครับตอนนี้ไล่
เนี่ยเราเห็นอย่างเงี้ยมันก็คือ
ลาออกมาเรียบร้อยแล้ว
ยื่นนะเนี่ย นะอันนี้เรียกว่ายื่น
ทำไมถึงลาออกมาเพราะว่า
แต่อย่างแปลงที่สามเนี่ยก็คือพุ่ม
ผมอยากมีแนวทางเป็นของตัวเองนะครับ
ถ้ามันออกเป็นพุ่มๆแสดงว่าใช้ได้ใช้ได้
มาทำช่อง YouTube ชื่อช่องหลังเลนโปรดักชั่นนะครับ
พุ่มอย่างเงี้ย
สำหรับคนที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ
แล้วเวลาปลูกเห็นไหม
อันนี้ พี่ชนครับเที่ยงนี้ทำอะไรครับพี่
อ๋อเก็บผักครับปลูกใหม่
ปลูกใหม่ อันนี้รื้อหรือว่าอะไรครับ
ครับผม ลือครับ
รื้อนะครับเพราะว่า
เจอฝนกระหน่ำไปหน่อย
รื้อรื้อเป็นภาษาจีนนะครับ รื้อวะ อ๋อนะ
หรือใครครับหรือใคร
<laughs>
มาแล้ว
มีฮามีฮา
พี่มีครับพี่มี comeback แล้วครับ
พี่มี่ comeback นะครับ ผมนะครับทำสื่อมาหลายช่องนะครับ
คือต้นไม้ทุกชนิดเนี่ยเราปลูกแล้วเราต้องกระตุ้นมันไม่ว่า
ก็ช่องละปีสองปีสามปีนะครับก็อยู่
ที่จาบอกว่าอย่าให้ให้รากมันแน่นอย่างเงี้ยเหมือนแม้แต่เราไปปลูกไม้ป่าเห็นไหม
กันไป อันนี้ผักชีใบเลื่อยกับ
แต่ปลูกผักเนี่ยก็คือพื้นฐาน
ใบตั้งโอนะครับ
ต้องบีบรากให้แน่นแน่นแน่น
เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นครับ สาวฝั่งนู้น
แน่น อืม
ได้ข่าวว่ามีที่อยู่ที่มหาสารคามนะครับ
อันนี้จะปลูก เดี๋ยววันนี้ จะปลูกขึ้นช่ายกับผักชี
สวัสดีครับพี่ตูน
ค่ะ
เดี๋ยวมันมันเละเดี๋ยว
พี่ตูนสามขอรุ่นเท่าไหร่รายงานตัวครับ
รอมันแห้ง
ห้าสิบสองค่ะ
เดี๋ยวก่อนมันบีบไปก่อน
พี่ตูนสามขอรุ่นห้าสิบสองกำลังทำอะไรครับ
ก็จะโรยมาเรื่อย
เราจะต้อง
ถอน
ดูแลแปลงผักนะคะ
ๆอ่ะโรยหมดเลยผักชีขึ้นช่ายเนี่ย
ไม่ใช่ปลูกแล้วปลูกเลยอะไรก็
อ๋อถอนหญ้า
ใช้โรย
หญ้
นะครับ
อันนี้ก็ใช้โรยเอา
าอะไรก็เก็บไปค่ะ
กลับไปก็ได้ปลูกเป็น
รอบๆแปลงเราสังเกตว่ามีทั้งกล้าไม้ป่าแล้วก็ผักนะครับเพราะว่า
เคยเอาไปตากแดดแล้วไอ้ขึ้นช่ายเนี่ย
การทำเกษตรแบบวนเกษตรก็คือมีป่าเป็นแกนกลางนะครับนี่คือป่า
ก่อน ตอนนั้นคิดว่ามันชอบแดดเหมือนกัน แต่มันไม่ชอบ
ป่านี่เก้าเดือนนะครับส่วนที่เห็นนู่นก็คือป่าเหมือนกันนะครับ มาทางนี้นะครับ
เอาไปปลูกก็เหลืองเงี้ยหมดเลยตอนที่ไปปลูกนะ
ตอนนี้นะครับเราได้เกียรติ featuring collab ช่องกันนะครับอันนี้ชื่อช่องอาจารย์เปี๊ยกเขาฉกรรจ์นี่คือแอดมินครับสวัสดีครับ
แล้วดูสภาพหนู โอ้โห
โอเคเราเรา collab ช่องกันเลยนะครับ
อันนี้
เอ่อสัมภาษณ์หน่อยครับ
พี่มี่นะคะ ช่องอะไรนะคะ
ช่องหลังเลนโปรดักชั่นครับ อ้าวเราถ่ายกันอย่างนี้ถ่ายกันเองนะครับถ่ายกันเองดูกันเอง
น้องเมย์ไม่ให้ดูนะคะ เพราะว่าน้องนุกสวยกว่าน้องเมย์ค่ะ
อ๋อเอ่อผมจะถามถามว่าทำไมถึงลาออกจากงานประจำครับ
เพราะว่ามาอยู่กับพ่อได้เงินเยอะกว่าค่ะ
อืมมาทำ YouTube ให้พ่อนะครับ
ใช่ค่ะ
พ่อเปียกเขาฉกรรจ์หลายคนยังไม่เคยเจออาจารย์เปียกนะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้ถ่ายเพราะว่าอุปกรณ์ยังไม่ครบแต่นุแต่นุกนี่อุปกรณ์ครบนะครับจัดมาเท่าไหร่หลายหมื่น
<laughs> หลอกพ่อมาค่ะ
อ๋อหลอกพ่อมา
ใช่
โอเคครับให้นุกทำหน้าที่ไปครับ
นี่พายลมสวน นี่ก็เป็น
มีคนฝากดูแลทีนะอันนี้ตัวที่เด็ดเลยอาจารย์ชอบกิน
รอบๆแปลง อันนี้เป็นมื้อมื้อเที่ยงนะครับ
ไอ้ตัวปลูกแล้ว
รอบบ่าย พอดีฝนมันตกนะครับ ดินมันก็เลยชะใบทำให้ใบไม่สวยแต่ว่า จะบอกว่าที่ปลูกในนี้อินทรีย์ล้วนๆนะครับ อันนี้ก็คือผักที่ปลูกใหม่
เตรียมแปลงปลูกขึ้นช่ายใหม่
นี่นะครับ โรยเมล็ดเรียบร้อย
เขาก็กำลังจะปลูกต้นขึ้นช่ายใช่ไหมคะพี่
นี่ข้างรอบๆข้างแปลงผักก็มีไม้กระถาง
หาพ่อดีกว่าพ่อไปดู
มีโป๊ยเซียนอันนี้น่าจะขยายพันธุ์
ดูความเรียบร้อย ป่า แสดงว่าไปแอบส่องแน่เลย
ทางนี้ก็โป๊ยเซียน แล้วก็ไม้กระถางต่างๆผมจะอยู่ฝึกอีกประมาณหนึ่งปีนะครับ เพื่ออยากรู้กล้าพันไม้อยากรู้จักต้นไม้อยากรู้กับไม้กระถางเพราะว่าผมจะกลับไปทำเหมือนกันไปทำเกษตร แบบวนเกษตร โอเคครับผม ช่วงที่เงียบๆไปก็คือนึกอยู่นะครับว่าจะถ่ายอะไร ผมเป็นคนคุยไม่ค่อยเก่งนะครับ โอ้นี่นี่นี่อยากให้ดูนี่ครับ มาดูนี่ที่ปลูกในกระถาง พี่ชนอันนี้มะเขืออะไรนะ นี่มาดูมะเขือยักษ์นะครับปลูกในกระถางก็ได้กินนะครับเพื่อนๆใช้ดินใบไม้นะครับทำไมผมต้องย้ำดินใบไม้เพราะว่านี่แหละครับ คือประโยชน์ที่ได้จากป่า คือนำใบไม้มาทำเป็นดินปลูกนะครับนี่คือมะเขือยักษ์ โอ้โหมะเขือยักษ์สุดๆเลยนะครับ สวยงาม นี่มาดู อันนี้อาจารย์บอกว่าปลูกเป็นไม้ประดับก็ได้นะครับ ชื่อว่าต้นชมจันทร์ นี่ดอกชมจันทร์ออกดอกพวกเราเก็บผัดกันกินกันทุกวันเลยนะครับ ดอกชมจันทร์ มันคล้ายๆดอกแครเหมือนกันนะครับ เออ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู ที่พักอันนี้ทำค้างไว้สำหรับปลูกบวบนะครับ หน้านี้หน้าฝนมันเหมาะสำหรับไม้เลื้อยนะครับ อันนี้ที่นั่งสันทนาการนะครับตอนเย็นเราก็นั่งทานข้าวกันตรงนี้
ญาติวานังกระมังมาเก็บมานะ
ให้ดูรอบๆที่พักนะครับ ให้ดูเลยนะครับว่ามันมีกี่ที่พักมีประมาณสิบกว่าเต็นท์นะครับ เพราะว่าพวกเราอยู่กันสิบกว่าคน อยู่ที่นี่อยู่กันแบบพี่แบบน้องนะครับ พี่ชนนี่ไม่ชอบใส่เสื้อนะครับเพราะว่า ชอบใส่เสื้อหนัง รอบๆนี้นะครับเราก็จะมี ไม้ดอกไม้ประดับด้วยมีดอกไม้ อ้าวเดี๋ยวแพนให้ดู ปึ๊บค่อยๆแพน นี่นะครับ ส่วนเต็นท์ผมอยู่ไหนเอ่ย เต็นท์ผมก็อยู่นี่ครับ อยู่กันแบบ นอนกลางดินกินกลางทรายเลยนะครับ อยู่แบบสบายสบาย อากาศเย็นๆนะครับ กลางคืนฝนตกก็เสียงกบเสียงเขียดร้องระงม เดี๋ยวจะให้ไปดูสิ่งที่กำลังก่อสร้างขึ้นใหม่นะครับ เดือนนี้เป็นเดือนมิถุนายนนะครับ วันนี้วันที่ที่เจ็ดนะครับ รอบๆเห็นไหมครับ รอบๆอาจารย์ก็จะปลูกป่าแซมขึ้นเรื่อยๆ อย่างต้นนี้นะครับ จามจุรีหรือฉำฉาเอามาทำดินใบกล้ามปู อันนี้ประดูป่าประดูป่านะครับประดูป่านนทรีนี่นนทรีนะครับ โหเต็นท์นี้นะครับ ใหญ่มากครับ อยู่กันสองคน เดี๋ยวไปดูไปดูไปดูแม่ครัวว่าเขาแม่ครัวเขาทำอะไรกัน ร่มรื่นร่มรื่นแค่ไหนนะครับ ทุกคนอย่าเพิ่งอิจฉานะครับ อยากได้ต้องสร้างนะครับ สร้างเอง มาดูฝั่งพ่อครัวแม่ครัวเชฟเขาทำอะไรกินกัน มาแล้วนะครับ ช่องหลังเลนโปรดักชั่น นี่น่าจะเป็นสปาเกตตี
Yes สปาเกตตี้ขี้เมาหมู
เม speak English
ค่ะ Hi
Where you come from?
I'm from บุรีรัมย์
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด
บุรีรัมย์ just บุรีรัมย์ province
เมสามขอรุ่นเท่าไหร่ครับ
Fif อ่า fifty-three ค่ะ
ห้าสิบสาม ห้าสิบสามเอาพูดไทยได้แล้วครับ อันนี้
ค่ะ
ทำไมเมถึงสนใจทำเกษตรครับ
เพราะว่าพ่อแม่ทำเกษตรอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จไงคะ ก็เห็นอาจารย์เปียกประสบความสำเร็จด้านนี้ก็เลยอยากจะเรียนรู้วิถีของแกค่ะ
อืม เมละเมเล่า background ให้หน่อย เมเรียนอะไรที่ไหนจบที่ไหนมายังไง
เมย์จบมสุรานารีค่ะมสุรานารีที่โคราชนี่เอง เดี๋ยวจะต้องเอาของไปให้เขาแล้วในวันนี้เราทำสปาเกตตี้แล้วก็
อืม เดี๋ยว อ่าสปาเกตตี้แล้วก็อะไรครับ
ขี้เมาหมู แล้วก็กำลังจะเอาไปแจกจ่ายค่ะ เพราะว่ากินคนเดียวกินไม่หมดหรอก พี่ตูนสอนว่ายิ่งให้ยิ่งได้ พี่ตูนคนนี้เลยน่ารัก
มาอยู่ที่นี่เป็นไงครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมันให้มันครบสิบนาที
มาอยู่ที่นี่มีความสุขมากค่ะ มีอิสระทางด้านความคิด
ครับ
ใช่เป็นตัวของตัวเองแล้วก็ได้ฝึกฝนในสิ่งที่เราไม่เคยทำอยู่ข้างนอกแล้วก็ไม่มีเพื่อนทำแล้วก็อาจารย์จะสอนให้คิด แต่ตอนนี้ก็คือแบบก็ทำทำตามพี่ๆไปแล้วก็กระบวนการคิดเราก็จะเริ่มเป็นเรื่อยๆซึมซับไปเรื่อยๆ
แล้วคิดว่ากลับไปจะทำได้ไหมครับ
กลับไปมันต้องคิดว่าทำได้อยู่แล้วค่ะ แต่ว่าทำน้อยทำมากของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน แต่ว่าก็คือเราเน้นพึ่งตัวเองให้ได้
อืม ตอนนี้สปาเกตตี้เสร็จแล้วนะครับ เตรียมส่งขาย ไม่ใช่
ให้แจกฟรี
โอเค ปิดคลิปครับเมย์ปิดคลิปฝากอะไรถึงวัยรุ่นยุคใหม่นะครับ
ถึง วัยรุ่นยุคใหม่นะคะ เมย์เองก็เป็นหนึ่งในวัยรุ่นยุคใหม่ ถ้าเกิดอยากที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำก็คือให้คิดหาวิธีลงมือเลยค่ะ เพราะว่าเวลามันก็เดินไปเรื่อยๆ แล้วเราลงมือทำมันก็จะเห็นหนทางไปเรื่อยๆค่ะ เริ่มเลยนะ
ยังยังยังให้มันถึงสิบนาทีใกล้แล้ว
ถึงสิบนาทีใช่ไหม
โอ้เสร็จยังจะ นี่มัน โอ้ยรอถ่ายก็ไม่ดูเวลาถ่ายเลย เอาไอ้นี่ เอานี่ไปให้พี่แอดเขาก่อน
โอเคนะครับเพื่อนๆ
ค่ะ
เชฟบ่นแล้วนะครับ
แล้วพี่แอดก็จะให้เอามาให้ แล้วทีเนี้ย
ก็
ทีเนี้ยหนูก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาหน้าบ้าน
ย้ำอีกทีนะครับ
เอาเนี่ยวางไว้ก่อนก็ได้ขี่มาหน้าบ้านแล้วก็บอกว่า
สำหรับ ทุกคนที่ชนชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดใช้
ของของทุกคนอ่ะ
<laughs> กดใช้ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
ของพี่เอ
เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ คลิป
ของพี่หมิว
ช่องหลังเลนโปรดักชั่นผมบอกไว้แล้วนะครับ ว่ามีหลายรายการ อันนี้คือรายการมรเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียง
แอดบอกว่า
เดี๋ยวจะมีรายการคนแบกเป้
เขาไม่ให้
คนแบกเป้พานำเที่ยวนะครับ แล้วก็ซาแตกกับมี่ซาแตกกับมี่ก็คือพากิน แสงธรรมนำทางธรรมะนะครับ แล้วก็หลังเลนขึ้นสู่สังคม ผมจะช่วยเหลือ
กินสปาเกตตีเด้อเสร็จแล้ว
เท่าๆที่ผมช่วยได้นะครับ สำหรับวันนี้มื้อเที่ยงนี้ขอบคุณมากนะครับที่รับชมจนจบคลิปครับ สวัสดีครับ